ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขณะนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ มาแวะพักนะคะ เรากำลังจะมาซื้อไก่ย่างนะคะ ข้างทางนะคะ นี่เรากำลังจะเดินทางไปวังเยี่ยมกันนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเรามองป้ายนะคะ ถ้าตรงไปนะคะ จะเป็นอำเภอวานรนิวาสนะคะอำเภอพังโคนนะคะ แล้วถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็น อำเภอสว่างดินแดนนะคะ แต่ทีนี้แดนดินนะคะ ทีนี้เราก็นี่คือเส้นทางนะคะ เราจะย้อนสอนกันก็
ค่ะ
อันนี้นะคะ ที่เราจะไปวังเยี่ยมกันนะคะ ไปวังเยี่ยมนะคะ นะคะ
ผ่านมานะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
คนผ่านมาอยู่แล้วค่ะ
แม่ ครับ
นี่นะคะ
เขาผ่านมากินแม่ครับ
แวะซื้อไก่ย่างนะคะวิเชียรบุรีตอนนี้พ่อเปานะคะ
แสดงว่าต้องคุยกับข้างหลังหรือเปล่าเนาะ
ก็กำลังเลือกนะคะ
ครับ ต้องไปถามใครเนาะเนาะแต่ก่อนในบ้านเมืองมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วเด้
คะ โอ้บ้านแวงนี่แหละค่ะอยู่ตรงไหนนะ
อยู
ข้างห่น้านี่บอกคะ
ข้างหน้านี่เลยไฟแดงไปนี่ลองดู
นี่ร้านต้นโพนะคะไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ
ลองไปถามดูมีแค่มีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมีนะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่มั่นใจนะ
ก็จะไปดูเนาะ
ครับ
ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ
ด้านหน้าเลยนะครับเลยไฟแดงไป ลองดู
ได้อยู่ข้างหลังจ้ะ
อัน ไม่มีตับเหรอคะ ไม่มีตับเหรอ
ตับกึ๋นรวมกันครับ
อ๋อ ตับรวมกันเหรอคะ
ส้มตำก็มีเหรอคะ
กึ๋นรวมกัน ตามป้ายเลยครับเมน
โอ้ตามูป้ายเอาเดี๋ยวเอาส้มตำก็
จ้าจ้า
นี่ไม้เท่าไหร่คะ
มี
10 บาทครับ11 ไม้ร้อย
เอาค่ะตามปูปลาร้านะคะ
เมื่อเช้าซื้อแล้วไก่ ทีนี้เราก็
ปูผัดตลาด
ซื้ออันนี้ไป
ส้มตำธรรมดาก็ได้ค่ะ
เอามาแซงเราตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้แซงตรงไหนยายหมอน
ฮะแซงตรงไหน
ยายหมอนมาถึงตามตูดมาติดๆเลย
แม่ แซงตรงไหนคะ
ทำไมคะ
ยายสมอนมาก่อนนะแม่แซงตรงไหน
ไม่รู้แล้วไปคนละเส้นกันเหรอ
ตอนแรกรู้ไหมว่ายายสมอนง่วงนอนมาตลอดทางจอดนอนมาตลอดทางอยู่
โอ้ยายสมอนมีแต่นอนกับนอนไม่ว่าแต่รถนอน
ใช่
ขนาดเจ้านอนเจ้าก็ยังมาท่านผู้ป่วยเนาะ
ค่อยก็ไปจอดในปั๊มอีก
ปาดบอกว่านอนคนเดียว
ค่อยก็ ตรงไหนค่อยก็จอดตรงไหนค่อยก็จอด
รถนอน
เพราะว่ามันง่วงนอนก็จะจอดนอน
เจ้าคือไม่เด็ดค่ะ
โอ้
ก็ไม่ไปได้80เอง
80เอง
ค่ะ80 เอง
แต่ละ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ว้าวดอก
ไม่ได้เฮ็ดไว้คือเก่า
โอ้ย แม่เอ้ยข่อยก็ว่า
เลือกอะไรครับทุกอย่าง 10 บาทจ้า
อุตส่าห์คุยกับ FC สงสัยแม่อยู่ข้างหลังมั่งที่ไหนได้
11 ไม้ร้อยนะ
มา
จ้า
คะแม่
เห็นพ่
11 ไม้ร้อยเลือกเอาเลย
จัดไป 11 ไม้
อ
เด้อ
ร้อย
หาอะไรนะ
11 ไม้ร้อย
11 ไม้ร้อย
เพราะว่าเราชอบของแถมต้องซื้อให้ถึง100 บาท
โอ้ย
ถ้าไม่ถึง100จะไม่ได้ของแถมเด้อ
ไม่ได้ของแถมนะ
อยากกินกาแฟเย็นนะ
ได้ของแถมแต่ถุงเท่านั้นถ้าไม่ซื้อถึง100น่ะ
นี่นะคะเนาะ
นั่งกิน
อะไรนะคะ
เครื่องกินดีไหม
นั่งกินไหม นั่งกินนี่ก็ได้
เพราะว่าแม่สั่ง
โอเคโอเค
ส้มตำแล้วนั่งกินนี่แหละ
ได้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 
ไปไป ไปเอาเชียงไก่มา
กินดีค่ะกินดีเพราะว่ามันเหมาะที่นั่งกินแล้วเราค่อยเดินทางต่อ
นี่ บ่าวนกกินอะไร
โอ้โห
นี่พี่อยากกินตูดไก่
เขาขายยังไงคะ
11 ไม้ร้อย
ยังไงอะไรเอาไปกินกับส้มตำเหรอ
อันนี้รวมกันเลยใช่ไหมคะรวมกัน
ครับรวมกันเลยครับ
หมูด้วยใช่ไหมคะ
ครับเอาเลยครับเอาเลย
อุ้ยอุ้ยอ่ะรวมกัน
เอาเครื่องวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผม
พ่อแอบมาก่อน
ช่างมันไปดับเครื่องก่อนช่างนั้น
ไปดับเลย
ใส่ไว้ส่งไว้ในรถด้วย
อุ้ยพ่อค้าทำหล่นน่ะ
ให้ FC ไปลงนะ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่มอนจะเอา FC ลงมาเบิ่งเขากินบอก
1 2 3 4 5 6
โอ้ยเอาไว้ในรถลางมัน
ไว้ในรถไว้นานไม่ได้เดี๋ยวมันจะติดเปลี่ยนสี
อ๋อไป
แล้วก็จะ
ไปดับเลย
ไปลงไลฟ์แล้วก็
ไปให้ FC พักผ่อนซะก่อนได้ให้ค่อยมาใหม่
ให้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวค่อยไลฟ์เพราะว่าไลฟ์ไม่ได้ดูถนนไลฟ์ดูเอฟซีกับห่วงนะแม่
ฝากช่องด้วยนะคะอันนี้เฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ แม่ออฟกกอกนะคะ แล้วก็
เพราะว่าง่วงนอนแล้ว
ไร่ภูหลวงนะคะฝากด้วยนะคะ
FC ก็ห่วงเรานะคะ นี่นะคะเดี๋ยว
อันไหน
ครับ
ถึงหรือยังคะ
นะคะ
ยังครับ 1 2 3 4และอีก3และอีกไม้หนึ่งครับ
แล้ว FC ก่อนเด้อ
เอาอันไหนดี
ไม้หนึ่ง อันนี้แกะหมดเลยไหม
แกะหมดเลยค่ะอันไหนก็ได้ค่ะ
แกะใส่จานเนาะ เดี๋ยวก็ได้เอาปีกเนาะ
อันนั้นก็10 บาทเหรอคะ
จ้า
โอ้นี่นะคะ
โอเคเป็น
โอ้โห
11ครบแล้วครับ
11 ไม้ร้อยค่ะ FC นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากที่จะ มาแวะข้างทางตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ
ไก่ย่างลูกเชียนบุรีครับ
มาแวะได้นะคะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะ
แท้ของแท้จ้าต้นแท้ต้นโพร้านต้นโพจ้า
นี่นะคะ นี่ร้านต้นโพนะคะ
เปิดไปได้10 กว่าปีแล้วครับ
นี่นะคะ ก็มีส้มตำนะคะ อันนี้เราให้เห็นภาพบรรยากาศในร้านก่อนนะคะ แบบน่าทานมากเลยนะคะ
ไม่แกะอันนี้เป็น2ชุดเด้อเป็นไว้
นี่ สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห ตำปะปายาปอกปอก
ก็กาแฟก็น่าจะมีนะคะคุณเฟื่อง
อะไรนะคะแม่
น้ำอะไรแกก็น่าจะมีกาแฟ
มีแม่ดื่มมาหรือยังคะ นี่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยกินค่ะ
นี่นะคะโอ
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
้ สุดยอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เดี๋ยวเราไปอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วเราเนี่ย
เราทานให้เสร็จก่อนเลยก่อนที่จะไปถึงค่ะแม่ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นร้านที่น่านั่งมากนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแผงต้นไม้ขายของนะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ